สวัสดีค่ะนะคะ หลังจากที่ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เราสร้างแบบตัวยืดข้างนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปสู่ขั้นตอนการวาดหนังนะคะ ทั้ง2ชิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ค่ะ ก็หลังจากที่เราได้2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบนะคะ เส้นกันน้ำนะคะ โดยที่เวลาเราประกอบเส้นกันน้ำเนี่ย ส่วนประกอบที่เราจะใช้นะคะ1นะคะ ก็จะมีตัวนี้ ค่ะ เชือกเอ็นนะคะ ตัวนี้เอ็นพลาสติกนะคะ มีความเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณนะคะ 0.5 มิลนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นหนังที่เราจะต้องตัดเพิ่มมานะคะ จะเป็นหนังเป็นเส้นนะคะ ตอนนี้เราก็ตัดตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก่อนที่เราจะ ตัดความยาวหนังที่เราจะใช้เนี่ยแค่ไหนนะคะ เราจะต้องใช้ตัวนะคะ ตัวเส้นเอ็นตัวนี้นะคะ วัดขนาดนะคะ ที่เราจะใช้นะคะ ก็คือวัดของตัวยืดข้างนะคะ ว่าทั้งหมดความยาวรอบของตัวยืดข้างตัวนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัดนะคะ ก็คือตัวนี้เราก็จะวัดจากตรงนี้นะคะ จากจุดกึ่งกลางตัวนี้นะคะ วัดคร่าวๆค่ะนะคะ เส้นรอบตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะ คร่าวๆตัวนี้ปุ๊บนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปสู่การวาดหนังนะคะตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาปุ๊บเนี่ยมันมาเจอกันตรงนี้นะคะ แค่นี้นะคะ เราก็จะตัดค่ะ แค่นี้นะคะ ให้มันชนกันพอดีเลย ตัวนี้ไม่มีการเผื่อนะคะ หรือบางคนกลัว กันเหนียวนะคะ จะเผื่อไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำตัวนี้เนี่ย เราจะใช้ทั้งหมด2เส้นนะคะ เราก็วาดมาเลยนะคะ โดยที่เวลาเราวัดเนี่ย เราวัดข้างเดียวนะคะ แล้วค่อยไปสู่การตัดหนังนะคะ ตัดตัวเอ็นตัวนี้นะคะ2เส้นนะคะ ด้วยกันนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะตอนนี้เราได้นะคะ เอ็นเส้นกันน้ำตัวนี้นะคะ2เส้นนะคะ หลังจากที่เราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการตัดหนังนะคะ สังเกตนะคะ เวลาเราวัดเส้นเอ็นโดยรอบเนี่ยนะคะเราวัดจากจุดกึ่งกลางตัวนี้นะคะ วัดถึงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แต่ให้ตัดแค่เท่านี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นหนังเนี่ย นักศึกษาจะต้องตัดนะคะ เผื่อหนังไปอย่างน้อยครึ่งนิ้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นหนังที่เราจะใช้นะคะ ก็คือความกว้างประมาณ1นิ้วนะคะ ความยาว นะคะ เลยจากนะคะ เส้นรอบของตัวกระเป๋าตัวนี้ไปอย่างน้อยครึ่งนิ้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ความยาวของตัวนี้นะคะสังเกตเวลาครูวัดเนี่ยนะคะ เส้น เอ็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ไม่พอนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูจะต่อหนังนะคะ ครูก็จะตัดนะคะ ตัวนี้มา ซึ่งหนังของครูมันไม่ได้ยาวมากนะคะ ที่จะทำเส้นตัวนี้ เราสามารถใช้เศษหนังนะคะต่อได้นะคะ แต่ว่าในกรณีที่การต่อชิ้นงานเนี่ย เราจะใช้ตัวการเจียนหนังช่วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราจะต่อตรงนี้นะคะ เราก็ปัดนะคะ มุมตัวนี้สังเกตนะคะ หนังมันจะมีความหนานะคะ ให้นักศึกษาเจียนค่ะนะคะ เจียนหนังตัวนี้ให้มันบางนะคะ ให้ปลาย slope นะคะ เหมือนกับเราต่อหนังชิ้นส่วนตัวนี้สังเกตนะคะ เวลาเราต่อปุ๊บเนี่ย ตัวนี้มันก็จะบาง สังเกตนะคะ นี้ท้องนะคะส่วนตัวนี้จะเป็น ด้านหน้านะคะสังเกตนะคะความหนาของตัวนี้นะคะ จะบางลงนะคะ แล้วตัวนี้ก็จะประกอบเข้ากับตัวนี้สมมติว่าตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถเจียน ท้องหนังตัวนี้ได้นะคะแล้วมาต่อกันมาเชื่อมกันนะคะ การต่อเส้นกันน้ำนะคะ หนังที่มาใช้ในการเส้นกันน้ำเนี่ยเราไม่ต้องเย็บรอยต่อนะคะด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะเสร็จแล้วเนี่ยตัวนี้เราก็ทากาวเชื่อมนะคะอย่างน้อยสัก1/4นะคะอันนี้ นะคะตอนนี้เราก็จะทากาวเชื่อมนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวครูต่อทั้ง3เส้นก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวครูค่อยมาวัดนะคะว่า ครูจะ ตัดความยาวเส้นตัวนี้เท่าไหร่แล้วกันนะคะ แต่ถ้านักศึกษาท่านไหนที่ มีหนังที่ยาวเลยก็ใช้ได้นะคะแต่ถ้านี้ในกรณีที่หนังเราไม่ได้มีหนังเป็นผืน นะคะเราสามารถเจียนแล้วก็มาต่อได้พวกนี้ สังเกตนะคะตัวนี้ ด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะครูก็จะเจียนด้านนี้นะ ในกรณีที่ เราปาดตัวนี้นะคะถ้าคัตเตอร์ไม่คมเนี่ยเราสามารถใช้ตัวก้อนเขียวนะคะ เป็นที่รับได้นะคะนี้ สังเกตนะคะตัวนี้ครูก็จะต่อตัวนี้เข้ากับชิ้นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะเพราะฉะนั้นครูก็จะทากาวด้านนี้ตรงด้านตรงข้ามกันนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการ ด้านนี้ก็จะทาด้านนี้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็จะทาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ประกอบปุ๊บด้านนี้เราก็จะประกอบ เชื่อมกันนะคะ แล้วก็รอแห้งนะคะ สังเกตนะคะ ตอนนี้ เพราะฉะนั้นการประกอบสังเกตนะคะตัวนี้เราจะทาท้องด้านหลังนะคะ ส่วนตัวนี้เราก็จะทาด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบกันปุ๊บเนี่ยตัวนี้ อาจจะซ้อนอยู่ข้างบนนะคะสังเกตนะคะเวลาประกอบกันปุ๊บเนี่ยนะคะ กาวที่มันเลยออกมานักศึกษาทำความสะอาดเลยนะ เดี๋ยวครูจะให้ดูรอยต่อนะคะเวลาเจียนหนังปุ๊บสังเกตนะคะมันจะเห็นนะคะช่วงที่เป็นรอยต่อนิดเดียวนะคะบางทีถ้าไม่ได้สังเกตก็ไม่เห็นนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็ผ่านการเจียนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพับออกมาปุ๊บลักษณะตัวนี้เนี่ยมันจะไม่หนา นะคะ โอเคนะคะส่วนฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะคะเราก็มาต่อนะ โอเคนะคะนี่เกิน สังเกตนะคะตัวนี้ ด้านหลังอันนี้ด้านหน้านะคะ โอเคนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะมาตัดนะคะที่เป็นตัวเส้นเอ็นตัวนี้นะคะ ส่วนตอนนี้เราวัดนะ เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตัวนี้เผื่อมานิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาวัดเส้นตรงนี้นะคะครูก็จะเผื่อตรงนี้นะคะไปประมาณสัก ครึ่งนิ้วแล้วกันนะคะ หรือจะ1นิ้วก็ได้นะคะเดี๋ยวที่เหลือเราค่อยตัดออกนะคะอันนี้ โอเคนะคะสมมติว่าครูจะไปเผื่อไปประมาณสัก1นิ้วอยู่ตรงนี้นะคะ1เส้นอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาแบ่งครึ่งนะคะเราก็ใช้ตัวนี้ได้เลยค่ะนะคะ อันนี้นะ ด้านนี้ปึ๊บความยาวนะคะตัวนี้ เท่ากัน2เส้น นะคะโอเคนะคะหลังจากที่เราได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะได้แล้วค่ะนะคะ ตัวเส้น เอ็นที่เป็นเส้นกันน้ำนะคะอีกด้านนึงเป็นด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ2เส้นนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการ ประกอบเส้นกันน้ำนะคะโดยที่ให้สาทากาวตัวนี้นะคะทากาวให้เรียบทั้ง2ชิ้นนะคะแล้วถึงจะไปประกอบเส้นเอ็นกันนะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็จะทากาวนะคะ ตัวนี้ทั้ง2เส้นนะคะเพราะฉะนั้นเวลาทากาวเนี่ยให้สาทากาวให้เรียบนะ ตลอดเส้นทั้ง2เส้นเลยนะคะ แล้วก็ สังเกตนะคะการทากาว ให้เรียบนะ โอเคค่ะตอนนี้เราทากาวกันก่อนนะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราก็ทากาวนะคะตัวเส้นกันน้ำตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราทากาวตัวนี้สังเกตนะคะ กาวที่เราทาเนี่ยนะคะจะเรียบ นะคะ ด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทากาวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอแห้งนะคะเสร็จแล้วพอกาวแห้งนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบเส้นเอ็นนะคะก็คือตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบนะคะตอนนี้เราจะประกอบเส้นแรกนะคะ ตัวนี้นะคะให้สานะคะ ประกอบลักษณะนี้นะคะด้านนี้นะคะตัวนี้ให้ชิดขอบนะคะ ให้เส้นเอ็นนะคะอยู่กึ่งกลางชิ้นงานตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะอยู่กึ่งกลางตัวนี้นะคะสังเกตนะคะเวลาวางปุ๊บเนี่ย ตัวนี้นะคะเราก็จะพับไปด้วยนะคะอยู่กลางชิ้นงานปุ๊บเนี่ย ให้เส้นตัวนี้อยู่กลางนะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้เราพับตัวนี้มานะคะ พับตัวนี้ ชิดเลยนะคะให้ขอบเสมอกันนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นเวลาพับออกมาปุ๊บนะคะ เส้นเอ็นตัวนี้นะคะจะอยู่กึ่งกลางชิ้นงานนะคะพอดีเลยนะคะอันนี้ พับด้านนี้นะคะตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะให้เราพับมาทีละหน่อยนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ โอเคนะคะตัวนี้ จนมาถึงนะคะมุมด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะ อันนี้คือหนังส่วนที่ครูเผื่อไว้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็พับมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะคะ สังเกตเวลาเราพับออกมาปุ๊บนะคะ เส้นตัวนี้จะอยู่ลักษณะนี้ยังไม่ได้เรียบเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาไล่เก็บรายละเอียดนะคะ โดยที่ให้นักศึกษาใช้ไม้บรรทัดนะคะ ใช้ปลายด้านนี้เป็นตัวกดนะคะ เราก็จะกดตรงนี้ตามร่องตัวนี้เลย ให้ชิดเส้น กันน้ำนะคะ เส้นเอ็นตัวนี้ สังเกตนะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากดมาถึง ด้านนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปสู่ขั้นตอนการ ต่อกันนะคะตัวนี้ยังไม่พับเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นตัวคาบนะคะสังเกตนะคะ เวลากดออกมาปุ๊บเนี่ย จะเห็นเส้นกันน้ำตัวนี้นะคะ นูนขึ้นมานะคะ ตามร่องนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอกเย็บเนี่ย เราจะตอกชิดเส้น กันน้ำที่อยู่ตรงนี้นะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้นะ สังเกตร่องตรงนี้นะคะ เราจะตอกชิดเส้นเอ็นด้านในนะคะ เราไม่ได้วัดขอบจากตรงนี้แล้วก็ตอกนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้หลังจากที่เราทำตัวนี้ปุ๊บนะคะ อีกเส้นหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ ทำลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะ เราประกอบนะคะ ตัวที่เป็นเส้นกันน้ำตัวนี้เรียบร้อยแล้วทั้งสองเส้นนะคะ ขั้นตอนต่อจากนี้นะคะ ก็คือขั้นตอนการประกอบฟองน้ำหรือผ้าซับหรือผ้าเคมีเข้ากับตัวยึดข้างนะคะ ก็คือชิ้นงานตัวนี้นะคะ ในกรณีที่นักศึกษาท่านไหนที่ประกอบฟองน้ำนะคะ หนังค่อนข้างนิ่มแล้วก็ยืดนะคะ เราสามารถประกอบฟองน้ำนะคะ ให้อยู่ในตัวนี้นะคะ ห่างจากขอบ1สีโดยรอบนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราก็จะประกอบฟองน้ำนะคะ ในกรณีที่นักศึกษาประกอบฟองน้ำนะ ให้ห่างจากขอบตัวนี้1สีโดยรอบอย่างนี้ค่ะนะคะ เพื่อจะให้ตัวกระเป๋าของเราอยู่ทรงนะคะ ตัวนี้ในกรณีที่หนังของใครยืดนะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ก็ห่างจากขอบตัวนี้1สีโดยรอบนะคะ นักศึกษาสังเกตนะคะ สังเกตที่ครูขีดนะคะ ที่เป็นตัวขีดตัวนี้คือแนวที่เราจะประกอบฟองน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะ คือส่วนที่เราจะต้องทากาว แล้วประกอบเข้ากับฟองน้ำนะคะ แต่ถ้าหากหนังของนักศึกษาท่านไหนที่ค่อนข้างอยู่ทรงนะคะ ไม่ยืดไม่อะไรนะคะ สามารถใช้ผ้าเคมีนะคะ หรือ นะคะ ผ้ากำมะหยี่แทนได้นะคะ ตรงนี้สังเกตนะคะ ส่วนที่ครูแรงเงาตรงนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะประกอบฟองน้ำก็ประกอบได้เลยนะคะ ทากาวประกอบฟองน้ำนะคะ แต่ว่าของครูจะประกอบเข้ากับส่วนที่เป็นผ้าซับนะคะ ซึ่งชิ้นงานตัวนี้ครูหนังของครูค่อนข้างอยู่ทรงนะคะ เพราะฉะนั้นครูจะใช้ผ้าซับเป็นตัวดามตัวนี้ให้อยู่ทรงนิดหน่อยนะคะครูก็จะไปตัดนะคะ ผ้าซับ เล็กกว่าแบบนะคะ1สีโดยรอบนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ สังเกตนะคะ จะห่างจากขอบ1สีโดยรอบนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ มันจะมีทั้งหมด2ชิ้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ นักศึกษาก็ประกอบได้เลยนะคะ ประกอบเข้ากับลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ให้นักศึกษานะคะ ทากาวนะคะ ทากาวทั้ง2ด้านนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราไปทากาวกันก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทากาวนะคะ ในส่วนที่เป็นหนังนะคะ ก็คือตัวนี้ นะคะ พร้อมกับนะคะ ตัวที่เป็นตัวผ้าซับที่เราจะประกอบนะคะ หรือถ้าหากนักศึกษาท่านไหนที่ใช้ตัวนี้เป็นฟองน้ำนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นฟองน้ำเช่นเดียวกันนะคะ หรืออาจจะเป็นผ้าเคมีนะคะ สามารถใช้ทดแทนกันได้นะคะ อันนี้ครูใช้นะคะ ผ้ากำหยี่เป็นตัวดามนะคะ เพราะว่าหนังของครูนะคะ ค่อนข้างจะอยู่ทรงนะคะ ตัวนี้ไม่ได้นิ่มแล้วก็ไม่ได้ยืดมากเท่าไหร่นะคะโอเคนะคะ หลังจากที่เราทากาวทั้ง2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะประกอบเข้าด้วยกันนะคะ โดยที่เวลาประกอบนะคะ ให้ศึกษาประกอบนะคะ ห่างจากขอบสัก1สีโดยรอบนะคะ นักศึกษาก็วางตัวนี้นะคะสังเกตตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาประกอบตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะห่างจากขอบนะคะ ประมาณ1สีโดยรอบนะคะ อันนี้คือชิ้นที่1นะคะ ส่วนตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ2ชิ้นตัวนี้ทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ประกอบเข้าด้วยกันนะคะ ตัวนี้ โอเคนะคะ อันนี้ก็ประกอบจากจุดนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ ประกอบชิ้นส่วนนะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้ประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ นะคะ ด้านนี้ ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้าที่เราโชว์นะคะ หลังจากที่ได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ กึ่งกลางชิ้นงานยังอยู่นะคะ ด้านนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะ โดยที่เวลาเราประกอบชิ้นงานปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็จะตอกชิ้นส่วนนะคะ ก็คือชิ้นส่วนที่เป็นตัวยึดข้างนะคะ เพราะฉะนั้นการตอกนะคะ ตัวยึดข้างตัวนี้แล้วก็แนวกับตัวนี้เนี่ยนะคะ ตัวที่เป็นตัวนี้ค่ะ เส้นกันน้ำตัวนี้นะคะ จะต้องตอกนะคะ โดยใช้ซี่ตอกเซตเดียวกันนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มสู่ขั้นตอนการตอกนะคะ ให้สาวาดขอบตัวนี้นะคะ 18 โดยรอบนะคะ อันนี้ นะ สังเกตไหมคะ 18 โดยรอบตัวนี้นะคะ นี่คือชิ้นที่1นะคะ สังเกตขอบนะคะ ที่เราวาดก็คือลักษณะนี้นะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งเช่นเดียวกันนะคะ วาดขอบนะคะ1 8โดยรอบนะคะ โดยที่ใช้นิ้วกลางวางอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ หมุนนะคะ หรือใช้มือของเราเนี่ยนะคะ สัมผัสขอบหนังนะคะ แล้วก็วาดขอบโดยรอบเช่นเดียวกันนะคะ สังเกตนะคะ เวลาขอบตัวนี้นะคะ ก็คือ1 8โดยรอบ กึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ยังอยู่นะ เพราะฉะนั้นการตอกเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอกจากกลางไปซ้ายขวานะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการประกอบเข้ากับตัวนี้นะคะ ตัวที่เป็นเส้นกันน้ำตัวนี้นะคะ โดยที่ให้สารนะคะตอกจากตัวนี้ก่อนนะคะ ก็คือตอกจากจุดกึ่งกลางที่เป็นตัวก้นกระเป๋าตัวนี้นะคะ ตอกจากจุดนี้นะคะ มาถึงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ ให้สารนับนะคะ ให้เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นตอกจากจุดนี้ไปซ้ายขวาเนี่ยมาถึงตรงนี้สมมติว่าเราตอกได้ทั้งหมด 30 ซี่นะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คือ 30 ซี่ โดยที่ใช้นะคะ จุดกึ่งกลางชิ้นตรงกลางเนี่ยเป็นแนวเดียวกันนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการตอก 2 ชิ้นเนี่ยแพทเทิร์นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการตอกนะคะ 2 ข้างจะต้องเท่ากันนะคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอกตรงนี้นะคะ จากตรงนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่นะคะ โดยที่ให้นักศึกษาใช้ซี่ตอกนะคะ นะคะ มันจะมีทั้งซี่ตอกที่เป็น4ซี่นะคะ แล้วก็2ซี่ตัวนี้นะคะ ให้เราใช้ควบคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอกตัวนี้โดยใช้ซี่ตอกเซตไหนนะคะ เราก็จะใช้ซี่ตอกตัวนี้ที่เป็นซี่ตอกเซตเดียวกันนะคะโอเคนะคะ ตอนนี้เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะ โดยที่เราจะเริ่มตอกจากชิ้นนี้ก่อนนะคะ โอเคนะคะ ก็ ตัวที่เราจะใช้นะคะ อุปกรณ์ที่เราจะตอกก็จะมีเขียงรองนะคะ แล้วก็จะมีค้อนสำหรับการลองตอกนะคะ ตัวนี้ นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ครูก็จะตอกจากจุดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาวางเนี่ยครูก็จะตอกจากตรงนี้นะคะกึ่งกลางตัวนี้ โดยที่ใช้เวลาตอกนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ แนวกึ่งกลางตัวนี้สมมติ สังเกตนะคะครูตอก นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอกเนี่ยดึงซี่ขึ้นตรงๆนะคะ แล้วก็ย้ำซี่สุดท้ายไว้นะคะ ตอกต่อเนื่องนะ แล้วก็นับไปนะคะ 2 3 4 5 นะคะ ในกรณีที่เวลาตอกเนี่ย4ซี่มันตอกไม่ได้นักศึกษาสามารถใช้2ซี่ตอกแทนตอนที่เป็นส่วนโค้งได้นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ตอกจากจุดนี้มาถึงตรงนี้เท่าไหร่ให้นับนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยไปตอกตัวที่เป็นเส้นกันน้ำกันนะคะ ค่ะนะคะ หลังจากที่เราตอกชิ้นส่วนที่เป็นตัวยึดข้างทั้ง2ชิ้นตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตนะคะ ตัวนี้ครูก็จะตอกจากกลางนะคะ จากกลางชิ้นงานมาถึงตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยครูตอกได้นะคะ ทั้งหมดนะคะ เท่ากันแล้วนะคะ ทั้ง2ด้านนะคะ ของครูตอกได้นะคะ 13 ครั้งกับอีก1ซี่นะคะ เพราะฉะนั้นตอนซ้ายขวานะคะ ตอนนี้ครูเท่ากันหมดแล้วนะคะ ส่วนตัวที่เป็นเส้นกันน้ำนะคะ เราก็ตอกนะคะ สังเกตนะคะ เวลาตอกเนี่ย ให้เราตอกนะคะ ซี่ข้างนอกเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็น1ซี่นะคะ ซี่ที่2ถัดจากตรงนี้นะคะ ตอกจากตรงนี้นะคะ มาถึงสุดเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้คือไม่มีส่วนที่เป็นตัวเส้นกันน้ำอยู่นะคะก็เราตอกสุดเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวตัวนี้เราค่อยใช้ตัวคาบนะคะหลังจากที่เราประกอบสังเกตนะคะตัวนี้คือฝั่งที่ไม่มีเส้นเอ็นนะตัวนี้เราก็เปิดทิ้งไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราประกอบปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะเป็นเส้นที่เราจะมาคาบ อยู่ลักษณะนี้ตอนที่เราต่อกันนะคะโอเคนะคะพอได้ทั้งหมดนะคะ ตอกนะคะที่เป็นตัวเส้นเอ็นทั้ง2ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเหนานะคะเพราะฉะนั้นการตอกจากกึ่งกลางไปซ้ายขวาตัวนี้ให้เราจดไว้ก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาตอกนะคะ ตัวกระเป๋าชิ้นส่วนตัวนี้นะคะเท่ากับตัวยืดข้างที่เราตอกเมื่อสักครู่นี้นะคะโอเคนะคะหลังจากที่ได้ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการเหนานะคะตัวนี้ครูก็จะเนาชิ้นนี้ก่อนนะคะโดยที่เวลาเนาเนี่ย ครูจะใช้ด้ายเย็บผ้าเนานะคะนี้นะคะ ด้ายเส้นเล็กๆนะคะ อาจจะใช้สีกลมกลืนกันก็ได้นะคะหรือจะสีต่างกันก็ได้แต่อันนี้ครูจะเลือกสีที่แตกต่างกันนะคะเพื่อจะให้นักศึกษาเห็นว่าเวลาเนาปุ๊บเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเย็บด้วยเส้นเนาตัวด้ายเนาตัวนี้เนี่ยเราจะดึงออกก็ได้หรือไม่ออกก็ได้ในกรณีที่เราเย็บนะคะอาจจะเย็บทับเลยก็ได้นะคะในกรณีที่สีใกล้เคียงกันนะคะแต่ถ้าในกรณีที่เย็บออกมาแล้วเนี่ยด้ายเนาโผล่นะคะเราก็จะไปดึงนะคะด้ายที่เราใช้ในการเนาชิ้นงานออกด้วยนะคะ โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราประกอบนะคะ ตอนนี้เราจะประกอบนะคะจากกึ่งกลางไปซ้ายขวานะคะหรือ ตอนนี้เรากลางซ้ายขวาเท่ากันแล้วเนี่ยเราสามารถเริ่มจากริมตัวนี้ได้เลยนะคะโดยที่การต่อหนังนะคะอาจจะไม่ให้ต่อตรงส่วนที่เป็นตัวนี้ก็ได้นะคะ อาจจะไม่ต่อหัวนะคะเราอาจจะมาต่อนะคะโซนที่อาจจะโซนอยู่ด้านข้างที่เป็นแนวตรงตรงนี้ก็ได้นะคะสมมติอันนี้ครูจะเริ่มจากแนวนะคะตัวนี้เดี๋ยวเวลาต่อชิ้นงานเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาต่อตัวด้านข้างตัวนี้แทนนะคะหรือใครจะเริ่มจากตรงนี้ก็ได้นะคะจากกึ่งกลางตัวนี้นะคะเนาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะเสร็จแล้วค่อยมาคาบต่อตรงกึ่งกลางชิ้นงานตรงนี้ก็ได้นะคะแต่ตอนนี้ครูเลือกนะคะที่จะต่อเชื่อมชิ้นงานนะคะอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะคะที่เป็นแนวตรงนะคะ ตรงไหนก็ได้ที่เรากำหนดนะคะฉะนั้นเวลาประกอบนะคะจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ คือแนวตรงเนี่ยเราสามารถเนาติดไปอย่างนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้ามาตอนโค้งเนี่ย เราจะต้องใช้วิธีการนะคะขลิบปลายของตัวเส้นตัวนี้นะคะสมมุติว่าตัวนี้เราจะอยู่ลักษณะนี้ เราก็ใช้ตัวนี้ขลิบนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้ตัดสุดนะคะ ตัดเป็นนิดๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาใส่ตัวนี้พอปุ๊บเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนกับว่าทำให้ชิ้นงานเรานะคะ กระจายสมมติเวลาประกอบปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะขี้นะคะเพราะฉะนั้นให้เรานะคะบากตรงที่เป็นส่วนที่ ตอนที่เราโค้งนะคะตรงนี้นะคะบากนิดนึงนะ ตัดแต่ว่าไม่ได้ตัดถึงตัวที่เราเจาะรูนะคะตัวนี้ โอเคนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ครูจะเริ่มเนาจากตัวนี้มานะคะเพราะฉะนั้นเวลาเนาเนี่ยนะคะเราก็จะเริ่มจากตรงนี้นะคะ รูไหนก็ได้ที่เป็นแนวตรงนะคะ หรือใครถนัดที่จะเนาจากกลางไปซ้ายขวาก็ได้เลยนะคะอันนี้ครูเนาแตะรูแรกตรงนี้นะคะ เห็นนะคะ ครูจะเนาประมาณนี้นะคะห่างจากตัวนี้ให้เป็นแนวตรงตรงนี้นะคะ เริ่มซี่ที่1นะคะแล้วก็ไปซี่ถัดไปนะขึ้นลงขึ้นลงนะคะอันนี้ เสร็จแล้วนักศึกษายังไม่ต้องมัดนะคะตัวนี้นะปล่อยไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวที่เราจะมาคาบนะคะอันนี้ โอเคนะคะพอเสร็จตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเนาตัวนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะขึ้นลงขึ้นลงเนาไปทุกช่องนะคะอันนี้นะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเนาเนี่ยเราต้องเนาไปทุกรูนะ คือถ้าสมมติว่าเนาข้ามก็ต้องข้ามเท่าๆกันทั้งชิ้นหน้าและชิ้นหลังนะคะอันนี้ สังเกตนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเนาปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะโอเคตอนนี้เราเนามาถึงตรงนี้นะคะ ค่ะนะคะตอนนี้เราเนานะคะเกือบเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้สังเกตนะคะเวลาเนานะคะ ส่วนที่เป็นมุมโค้งในนักศึกษานะคะคลิปนะคะเพื่อเวลาเราประกอบตัวที่เป็นเส้นกันน้ำตัวนี้นะคะ มันจะทำให้ชิ้นงานของเราไม่ลังนะคะอันนี้ โอเคนะคะตอนนี้ครูก็เนานะคะจนมาถึงตัวนี้ใกล้เสร็จแล้วนะคะอันนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นส่วนที่มาซ้อนกันตัวนี้นะคะ สมมติอันนี้เราจะประกอบถึงตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะตัวนี้เนา จนมาถึงจะเจอกันตรงนี้แล้วนะคะอันนี้คือรูถัดไปนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมาซ้อนกันนะคะ อาจจะคาบอยู่ที่1 2 3สัก3นะคะ นะคะ1 2 3ตัวนี้เราก็จะตัดนะคะ ตัดด้านนี้นะ ตัดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้สาวเอาเส้นนะคะ เส้นกันน้ำที่เป็นชิ้นตัวนี้ที่เราจะไปคาบตัวนี้ออกนะคะ ก็คือเส้นกันน้ำเนี่ยมันจะชนกันพอดีนะคะแล้วเราก็จะไปตัดตัวนี้ออกสังเกตนะ เราก็ตัดตัวนี้ออกนะคะ สังเกตนะคะเราตัดเส้นกันน้ำออกเสร็จแล้วเราก็เจียนนะคะเหมือนกับเวลาเราหนังต่อหนังเนี่ยนะคะเราก็จะเจียนตรงนี้ให้มันบาง นะคะ พอเวลาเราเชื่อมปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะได้ไม่หนานะคะ ด้านนี้นะคะส่วนด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราคาบนะคะ โอเคนะคะ สังเกตนะคะตัวนี้ เราก็เจียนตัวนี้ให้บางนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเดาโดยที่รื้ออันนี้ออกนะคะเสร็จแล้วก็ไปเนาเข้าอันเดิมโดยที่ให้2ชิ้นตัวนี้ โอบกันลักษณะนี้นะคะอย่างนี้นะ เนาตัวนี้นะคะตัวนี้ก็คาบโอบเข้าไปในตำแหน่งเดิมตัวนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเชื่อมออกมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะคาบเหมือนกับเราต่อนะคะต่อหนังนะคะที่เป็นตัวเส้นกันน้ำนะคะอันนี้โอเคนะคะตอนนี้เราก็จะเนาตัวนี้ เข้าในชิ้นส่วนที่เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะคาบเข้ารูถัดไปนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะถอยออก ถอยอันเดิมออกนะคะอันนี้ เสร็จแล้วก็คาบตัวนี้เข้าไปตำแหน่งเดิมนะคะนี้ สังเกตนะคะคาบเข้าไปลักษณะนี้นะ ตัวนี้แล้วก็เนาเข้าไปนะคะ ตัวนี้เนาปึ๊บนะคะอันนี้ก็จะเนาชิ้นส่วนตัวนี้นะคะบางทีมองด้านนี้ไม่เห็นนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมตัวนี้มันก็จะคาบเข้าไปตำแหน่งนะคะ โอเคนะคะ รูถัดไปนะคะนี้ ตัวนี้เราก็จะคาบเข้าไปนะคะสังเกตนะคะตัวนี้ก็จะคาบเข้าไปลักษณะนี้ นะคะมันคือเชื่อมเข้ากับชิ้นงานตัวนี้นะคะหลังจากที่ เราเนาตัวนี้เสร็จแล้วอันนี้คือจะเป็นด้านหน้านะคะส่วนตัวนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สังเกตนะคะด้านหลังก็จะไปลักษณะตัวนี้เนาไปทุกรูนะคะ โอเคนะคะตอนนี้ให้สานะคะเนาทั้งสองชิ้นตัวนี้นะคะ ให้เหมือนกันลักษณะตัวนี้อันนี้ก็เนานะคะให้เสร็จเหมือนลักษณะนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะก็คือการ ประกอบชิ้นส่วนนะคะที่หลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการตอกนะคะตัวที่เป็นตัวกระเป๋านะคะเพื่อเราจะไปประกอบ ขึ้นรูปอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ นะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นชั่วโมงนี้ให้สาเนาชิ้นงานตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วค่อยมาดูว่าหลังจากที่เราเนาตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราจะเอาตัวนี้ไปประกอบเข้ากับตัวกระเป๋ายังไงนะคะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ